นี่คือ Honda Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวใหม่ครับ มากับเครื่องยนต์ตัวใหม่ eSP Plus เป็น สี่ วาล์วแล้ว แรงแต่ประหยัดน้ำมันสุดๆ คุณผู้ชมเชื่อไหมว่ารถคันเล็กๆ แค่นี้เนี่ยวิ่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ ที่เด่นที่สุดเลยคือที่เก็บของคันนี้ใหญ่ที่สุดในคลาส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เลย เก็บหมวกได้ถึง สอง ใบครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยที่ nine CAR Thai รีวิว และวันนี้เราอยู่กับ Honda Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวใหม่ Be More in Minimal เป็นได้มากกว่าในสไตล์ที่ใช่ครับเป็นคอนเซปต์ของเจ้ารถคันนี้ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ร้อนแรงแล้วก็ขายดีมากๆ โดยในครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยขายไปได้มากกว่าประมาณ สามหมื่นสามพัน กว่าคันเลย เรียกได้ว่าฮิตมากๆ มีทั้งผู้ใช้ที่ขี่แบบเดิมๆ และนำไปแต่ง ผมแอบบอกไว้ก่อนเลยว่ารถคันนี้เนี่ยถ้านำไปแต่งแล้ววิ่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ง่ายๆไม่ยากเลย แค่ไล่ข้างก็แรงได้แล้ว แต่วันนี้ครับ nine CAR Thai จะพามาดูกันว่ารถเดิมๆคันนี้เป็นอย่างไงบ้าง น่าใช้งานไหมและจะเหมาะกับคุณหรือเปล่าไปชมกันเลยครับ เรามาดูกันที่ราคาก่อนเลยนะครับ ต้องบอกว่าราคาดีมากๆ อยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท โดยตอนนี้เนี่ยมีมาแค่รุ่นเดียวก็คือรุ่นข้างๆผมเลยนะครับ รุ่น standard ตัวนี้เนี่ยบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นสีใหม่สีม่วงพาสเทลสวยงามมากเลยครับ เรามาดูกันที่มิติตัวรถก่อนนะครับ มีความกว้างอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ยาว หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง มิลลิเมตร แล้วก็สูง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม มิลลิเมตร ดูจากตัวเลขแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถที่มีขนาดกระทัดรัดไม่ใหญ่มากค่อนข้างเล็กนะครับ น้ำหนักตัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลกรัมเท่านั้น ก็ถือว่าไม่ได้เบามากขนาดหลักไม่เกิน ร้อย กิโลนะครับ แต่ก็ไม่ได้หนักอะไรมากมาย ใต้ท้องรถเนี่ยสูงประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบแปด มิลลิเมตร ใกล้เคียงกับรถตลาดทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันต่อเลยว่ารถมิติเล็กๆแค่นี้เนี่ยสามารถขับขี่และใช้สอยได้มีประโยชน์ดียังไงบ้างครับผม มาเริ่มดูจากทางด้านหน้าก่อนเลย ไฟด้านหน้านะครับ เป็นไฟด้านบนแบบนี้ติดอยู่กับแฮนด์เวลาหักเลี้ยวก็จะหมุนไปพร้อมกัน เป็นไฟแบบ แอล อี ดี แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light นะครับ เป็นเส้นออกแบบสไตล์มาแบบ V shape ตรงนี้ผมว่ามันดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น เป็น แอล อี ดี เช่นกัน แต่ว่าไฟเลี้ยวครับผมอยู่ตรงชุดบังลมด้านหน้ายังเป็นแบบหลอดไส้ธรรมดาอยู่ จะสังเกตว่าทางด้านหน้าเนี่ยมีการตกแต่งด้วยชุดสีแบบโครเมียมนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นสีโครเมียมแต่เป็นชิ้นพลาสติกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโครเมียม ออกแบบมาแล้วเนี่ยมันดูรับกันดีนะครับ เข้ากับไฟแบบนี้ หลายคนอาจจะมีการแซวว่าไฟหน้าตรงนี้เหมือนเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ผมอยากจะบอกว่าต้องมาดูคันจริงครับ เพราะว่ามันก็เหมือนจริงๆนั่นแหละครับผม แต่ว่าโชคดีครับที่มีไฟแบบ Daytime Running Light ตรงนี้นะ เวลาเปิดตอนกลางคืนเนี่ยค่อนข้างสวยงาม แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนรุ่นอื่นๆครับ ในส่วนของมุมมองผู้ขับขี่นะครับ เริ่มจากประกับแฮนด์ก่อนเลย ตัวแฮนด์เนี่ยก็เป็นลวดลายปกติของทาง Honda แต่ว่าทำสีมาเป็นสีน้ำตาล ซึ่งดูแล้วเนี่ยเข้ากันกับตัวเบาะแล้วก็ชุดพักเท้าอันนี้ก็ดูสวยดีนะครับ ทางฝั่งซ้ายครับจะพบกับสวิตช์ควบคุมมาตรฐานทั่วไปก็คือไฟต่ำไฟสูง แตรแล้วก็ไฟเลี้ยว ส่วนทางฝั่งขวาเนี่ยก็จะมีปุ่มสตาร์ทนะครับ แล้วก็มีปุ่ม idle stop system นะครับผมสามารถเลือกเปิดหรือว่าปิดได้ เวลาเราขับขี่เนี่ยเพื่อประหยัดน้ำมัน แต่ถ้าใครรำคาญก็เลือกปิดได้ครับผม มาดูในส่วนของหน้าจอตรงกลางจะเป็นจอแบบผสมระหว่างเข็มกับหน้าจอดิจิตอลเล็กๆนะครับผมไอตัวเข็มเนี่ยก็จะบอกความเร็วแบบทั่วไป แล้วก็จะมีไฟแจ้งเตือนสถานะอุณหภูมิ น้ำมันเครื่องไฟสูง แล้วก็ระบบ Stop System ตรงนี้นะครับ หน้าจอด้านล่างนะครับก็จะเป็นจอดิจิตอลขนาดเล็กๆ ประมาณ หนึ่ง นิ้ว บอกข้อมูลไม่ได้เยอะครับ เฉพาะที่สำคัญสำคัญได้แก่ระดับน้ำมันเครื่องนะครับผม แล้วก็เวลาทริปรวมแล้วก็จับทริป A ที่โดดเด่นเลยคือตรงนี้ครับ รถคันนี้เนี่ยขับมาแล้ว หนึ่งพัน กิโลนิดๆ ถึงเวลาที่จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้ว จะมีตัวอักษรโชว์ด้วยครับว่า Oil Change บอกผู้ใช้งานว่าให้เข้าไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่ศูนย์ได้แล้วครับ เลื่อนลงมาในส่วนของช่องเก็บของด้านล่างนะครับผม ทางด้านหน้าเนี่ยจะมีช่องเก็บของมาให้ หนึ่ง ช่องแบบมีฝาปิด แต่ว่าตรงนี้ไม่สามารถล็อกได้นะครับ งานเนี่ยของ Honda บางรุ่นมันก็จะมีความดูบอบบางเล็กน้อย อันนี้แจ้งไว้ให้ทราบนะครับ แต่ภายในเป็นช่องเก็บของที่กว้างกำลังดีไม่ได้กว้างมาก แต่มีความลึก ลึกลงไปเนี่ยประมาณ สิบสองถึงสิบห้า เซนเลย สามารถเก็บขวดน้ำแบบ หกร้อย มิลลิลิตร ขนาดมาตรฐานได้เลยนะครับ ภายในมีจุดจ่ายไฟแบบ ยู เอส บี Type A มาให้แล้ว เปลี่ยนแปลงจากรุ่นที่แล้วรุ่น สอง วาล์วเนี่ยจะเป็นแบบจุดจ่ายไฟแบบ เอ ซี socket นะครับ แต่เนี้ย Type A สามารถเสียบได้เลย แล้วก็มีจุกปิดยางแบบกันน้ำมาให้ด้วย ตรงกลางครับผมเป็นที่เกี่ยวแขวนของเป็นสปริงนะครับ ตรงนี้สามารถเกี่ยวแขวนของได้เลย และทางขวาสุดตรงนี้เนี่ยจะเป็นชุดกุญแจแบบ Smart Key ของทาง Honda ก็จะเป็นกุญแจแบบนี้เลยครับ มีระบบเรียกเตือนเสียงรถได้ แล้วก็ระบบป้องกันการโจรกรรมด้วย เรียกได้ว่าซื้อไปเนี่ยผมว่าเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันนะ คือกุญแจของ Honda เนี่ยแค่พกไว้เฉยๆ แล้วบิดกุญแจตรงนี้เนี่ยสามารถเปิดเบาะแล้วก็เปิดที่เติมน้ำมันได้เลยครับ ขยับลงมาทางด้านล่างนะครับ เป็นที่เติมน้ำมันจุดเด่นของรุ่นนี้เลย เปิดได้จากกุญแจ Smart Key ตรงนี้นะครับ ที่เติมน้ำมันเนี่ยอยู่ทางด้านล่างทำให้เวลาเราขับขี่ไปเนี่ยเราไม่ต้องเปิดเบาะเพื่อเติมน้ำมันหรือว่าเอาสัมภาระออกก่อนนะครับ เติมตรงนี้เนี่ยสะดวกกว่า โดยการเปิดเนี่ยมันก็จะมีฝาปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ฝานี่ก็ค่อนข้างให้ตัวได้เยอะนะฮะ แจ้งให้ทราบไว้ก่อน ดูบอบบางต้องเปิดเบาๆ ตรงนี้เวลาเติมน้ำมันเนี่ยก็จะทำให้เติมได้สะดวก ถังน้ำมันมีขนาดความจุ หก ลิตรนะครับผม เติมถังนึงเนี่ยวิ่งได้เกือบ สองร้อย กิโลเมตร หรือว่า สองร้อย กิโลเมตรขึ้นไปเลยนะ ถือว่าสะดวกมากๆ แต่มีข้อควรระวังครับ เล็กน้อยก็คือถังตัวนี้เนี่ย หก ลิตร เวลาเติมน้ำมันเนี่ยต้องกะระดับน้ำมันเอาเองครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมบอกเขาว่าเต็มถังเนี่ยคอมันค่อนข้างลึกน้ำมันอาจจะล้นแล้วก็หกออกมาได้นะครับผมอีกข้อหนึ่งที่ควรระวังนะครับก็คือถังน้ำมันเนี่ยมันมีตำแหน่งอยู่ตรงกลางครับซึ่งมันจะพอดีกับที่เกี่ยวแขวนของซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยแขวนของไว้ตรงนี้เนี่ยก็จะต้องเอาของสัมภาระเนี่ยออกมาข้างนอกก่อนจึงจะเปิดฝาถังน้ำมันตรงนี้ได้ซึ่งจะแตกต่างจากคู่แข่งโดยตรงของเขาก็คือเจ้า Yamaha Grand Filano ครับตัวนั้นเนี่ยถังน้ำมันจะอยู่บริเวณนี้เยื้องมาทางซ้ายนะครับแล้วก็อยู่ด้านบนทำให้เวลาเติมเนี่ยก็เติมได้เลยไม่จำเป็นจะต้องขยับสัมภาระอีกทีครับก็เป็นข้อควรรู้ไว้สำหรับการเติมน้ำมันครับ ถัดมาตรงกลางตัวรถนะครับมาดูที่เก็บของใต้เบาะกันบ้างเปิดได้ง่ายๆเลยเหมือน Honda ทั่วไปคือกุญแจ Smart Key นี้นะครับกดคำว่า Seat เบาะก็จะเด้งออกมา เบาะอันนี้เนี่ยที่เปิดตรงนี้ไม่ได้มีสปริงช่วยนะครับผมก็เปิดแบบธรรมดาแต่ว่าที่เด่นเลยก็คือที่เก็บของใต้เบาะใหญ่ที่สุดในคลาส สามสิบเจ็ด ลิตรใหญ่กว่าตัวเจ้า Yamaha Grand Filano นะครับตัวนั้นเนี่ยแค่ ยี่สิบเจ็ด ลิตรเองแต่ว่าตัวนี้ภายในไม่ได้มีไฟส่องสว่างอะไรมาให้เหมือนกับตัวนั้นนะครับข้อดีเวลาทดลองใช้จริงแล้วเป็นยังไงบ้างต้องบอกว่าผมลองเก็บหมวกกันน็อกแบบสองใบแล้วนะครับฟังทางนี้เลยใครอยากเก็บหมวกกันน็อกแบบเต็มใบปิดคางหนึ่งใบกับแบบครึ่งใบได้นะครับแบบที่สองก็คือครึ่งใบสองอันได้และแบบสุดท้ายครับก็คือแบบเต็มใบแบบ Open Face นะครับไม่มีคางเนี่ยสองใบเก็บได้ครับผมลองให้มาแล้ว ถือว่าอเนกประสงค์แล้วก็ใช้งานจริงเนี่ยดีมากๆเวลาเก็บของจริงๆเนี่ยมันก็จะอุ่นๆเล็กน้อยครับไม่ถึงกับร้อนมากถือว่าใช้งานได้ดีแต่เหมือนเดิมครับ Honda เวลาที่เราจะปิดนี้เนี่ยเราก็ต้องเล็งนิดนึงไม่งั้นมันจะคอแขกแบบนี้ครับอันนี้แจ้งไว้ให้ทราบล่วงหน้าครับผมต่อมาทางด้านข้างตัวรถนะครับก็จะเป็นโป่งรถแบบธรรมดาไม่มีอะไรมากแต่ว่ามีการทำตัวถังเนี่ยเป็นเหมือนกับลายเส้นทำให้ดูมีเหลี่ยมสันนะครับผมตกแต่งด้านข้างด้วยตัวอักษรตัวนูนเป็นสีโครเมียมเขียนคำว่า Lead ทางด้านซ้ายแล้วก็ทางด้านขวา ทางด้านซ้ายเนี่ยข้างล่างก็จะเป็นที่อยู่ของตัวเครื่องยนต์แล้วก็หม้อกรองอากาศนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขียนคำว่า eSP Plus เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วส่วนทางฝั่งขวาเนี่ยก็จะมีท่อไอเสียแล้วก็แผงรังผึ้งหม้อน้ำทั่วไปไม่มีอะไรนะครับมีตัวกันหินดีดแล้วก็ช่วยดักลมเป็นริ้วๆลายแบบเท่ๆมาให้ด้วยครับถัดมาจากด้านข้างนะครับเป็นด้านท้ายที่เราเห็นโดดเด่นที่สุดเลยก็คือตัวแหลกวางของตรงนี้ครับซึ่งจะให้มาจากโรงงานเลยเวลาใช้งานจริงเนี่ยยาวมาตั้งแต่ด้านข้างคนนั่งก็สามารถจับแบบนี้ได้กระชับดีนะครับหรือว่าตรงนี้เนี่ยสังเกตว่ามีความหนาแล้วก็มีขนาดที่เรียกได้ว่าเตรียมพร้อมสำหรับการติดกล่องมาให้เลยจากโรงงานแล้วก็มีจุดยึดที่แข็งแรงนะครับจุดยึดตรงกลางทำให้เวลาไปใช้งานจริงเนี่ยคือแบบนี้แล้วก็เอาไปติดกล่องได้เลยไม่จำเป็นจะต้องหาแหลกเสริมทีหลังนะครับผมมาดูในส่วนของไฟท้ายครับตรงนี้เนี่ยไฟท้ายด้านหลังแล้วก็ไฟเบรกเนี่ยจะเป็นแบบ แอล อี ดี รวมกันอยู่ในโคมเดียวกันกับไฟเลี้ยวสองข้างนะครับ แต่ว่าไฟเลี้ยวเนี่ยยังเป็นแบบหลอดไส้ธรรมดาอยู่ มีข้อสังเกตนิดนึงที่หลายๆคนชอบแซวกันก็คือไฟท้ายเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ต้องไปดูคันจริงครับ พอดูแล้วก็ต้องบอกเลยว่าลักษณะเนี่ยเหมือนเลยครับ ไม่คล้ายนะแต่เหมือนเลยคุณผู้ชม แต่ไม่เป็นไรครับ มันก็เป็นไฟ แอล อี ดี สวยงามแล้ว แล้วเวลาใช้งานได้จริงเนี่ยผมว่าดูสวยงามแล้วก็เห็นได้ชัดดีครับ อ่าเรามาดูในส่วนของตัวเบาะกันบ้างนะครับ เบาะเนี่ยทำมาเป็นสีแบบ ทูโทน น้ำตาลเข้มแล้วก็น้ำตาลอ่อน มาดูตัวจริงเนี่ยสวยนะครับ แล้วก็นั่งได้สบายด้วย ความกว้างเนี่ยกำลังดีในส่วนของผู้ขับขี่ แต่ว่าความยาวเนี่ยต้องบอกว่าความยาวกำลังดีเหมือนกันนะครับ ขยับตัวได้ค่อนข้างมาก ส่วนผู้ซ้อนเนี่ยก็แน่นอนสบายอยู่แล้ว ทั้งกว้างแล้วก็ใหญ่นะครับ เวลาขับขี่จริงเนี่ยตัวเบาะมีความสูงอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าค่อนข้างเตี้ยนะครับ เวลานั่งแบบนั่งอยู่ตรงครึ่งเบาะตรงกลางเนี่ยสามารถลงเท้าได้เต็มเท้าสบายๆเลย ส้นถึงพื้นผมเนี่ยสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ แต่ถ้าอยากนั่งสบายมากขึ้นแนะนำว่าขยับมาทางข้างหลังเยอะๆครับผม ถ้าขยับมาหลังสุดเนี่ยส้นก็จะลอยเล็กน้อย แต่ว่าถือว่าเป็นเบาะที่นั่งได้สบาย ผมทดสอบขับขี่ระยะเวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงแล้วเนี่ยไม่เมื่อยเลยนะครับ วางขาได้พอดีสบายมาก ตรงที่วางเท้าตรงนี้ครับมีความกว้างค่อนข้างกว้าง แต่ความยาวเนี่ยอาจจะไม่ได้ยาวมากนะครับ เวลานั่งถ้าขยับตัวมาทางด้านหลังเนี่ยก็สามารถที่จะเหยียดขาไปได้เล็กน้อยครับผม ตรงนี้นะครับมีข้อสังเกตอยู่เล็กน้อยคือ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับมีส่วนสูงมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรขึ้นไปเนี่ยสังเกตช่วงเข่าครับ นี่ขนาดผมขยับมาด้านหลังเบาะนะ ถ้าอยู่ตรงกลางเนี่ยช่วงเข่าจะเกือบเกือบชนครับ เหลือประมาณหนึ่งกำปั้น เวลาหักเลี้ยวอะไรเงี้ยนะครับ อาจจะทำให้มีอาการติดกันได้ครับผม ใครที่มีส่วนสูงมากๆเนี่ยแนะนำว่าให้ไปลองคร่อมขี่คันจริงดูก่อน จะได้รู้ว่าเหมาะกับคุณหรือเปล่าครับ มาดูในส่วนของระบบเบรกและช่วงล่างกันบ้างนะครับ ทางด้านหน้ามาพร้อมกับดิสเบรกเดี่ยวขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ทำงานคู่กับปั๊มจากนิสซิน หนึ่ง ลูกสูบนะครับ ด้านหลังเป็นดรัมเบรก โดยระบบเบรกเนี่ยทำงานกับระบบ combined brake ที่ช่วยในการกระจายแรงเบรกนะครับ ทางด้านหน้ามากับล้อขนาด เก้าสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบสอง นิ้ว และทางด้านหลังครับ ล้อจะเล็กลงอยู่ที่ขอบ สิบ นิ้วครับ ขนาด หนึ่งร้อยทับเก้าสิบ ระบบช่วงล่างครับผม ทางด้านหน้าเนี่ยเป็นโช้คอัพ telescopic ธรรมดา ส่วนทางด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น uni swing ทำงานร่วมกับโช้คอัพแบบสปริงเดี่ยวนะครับ ตัวเดียว ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ อย่างที่บอกไปในตอนต้นว่า Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวนี้เนี่ยมีการปรับปรุงเครื่องยนต์มาใหม่จากรุ่นเดิมที่เป็น สอง วาล์ว แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเป็น สี่ วาล์ว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เรียบร้อยแล้ว โดยความจุจริงครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด ซีซี Single Overhead Camshaft ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ เป็นเครื่องยนต์บล็อก eSP Plus สี่ วาล์ว อย่างที่บอกไป ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาเคลมอัตราบริโภคน้ำมันไว้อยู่ที่ ห้ ห้าสิบสองจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างมีความประหยัดน้ำมันนะครับ แต่ว่าขับขี่จริงจะเป็นยังไงแล้วดีหรือเปล่าไปชมกันเลยครับ มาดูในส่วนของ feeling การขับขี่จริง ๆ เป็นยังไงบ้าง เริ่มจากเครื่องยนต์ก่อนเลยนะครับ เวลาสตาร์ทเนี่ยตัวนี้หลังจากเตะขาตั้งขึ้นอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยต้องกำเบรกหลังนะครับ โดยกำแน่นๆหน่อย ถ้าแตะๆเบาๆเนี่ยมันจะสตาร์ทไม่ได้นะครับ เครื่องยนต์ eSP Plus ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าให้อัตราบริโภคน้ำมัน และก็การตอบสนองที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ สมตัวที่ผมขับขี่นะครับช่วง ศูนย์ถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยจะทำได้อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด วินาที แต่ว่าถ้าหลังจาก แปดสิบ ไปเนี่ยหรือว่าหลังจาก เก้าสิบ ไปจะเริ่มช้าลงนะครับ โดย ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยผมทำได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด วินาที ก็ต้องบอกว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่เน้นขับขี่ในช่วงความเร็วกลาง ความเร็วต้นนะครับผม เวลาเร่งแซงที่ความเร็วตั้งแต่ ยี่สิบ ถึง หกสิบ ถึง แปดสิบ เนี่ยทำได้ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ทันใจมาก ไม่ต้องลุ้นไม่ต้องเผื่ออะไรให้มาก แต่ว่าถ้าเกิดว่าหลังจาก เก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยก็ต้องยอมรับตามตรงครับว่าค่อนข้างที่จะขึ้นช้านิดนึง แล้วก็ใช้ระยะเวลาหรือว่าระยะทางเนี่ยค่อนข้างเยอะ top speed ที่ผมทำได้นะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นขึ้นบนหน้าเข็มไมล์นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมเห็นคนอื่นเครื่องเดิมๆนะสามารถไปทำ top speed ได้มากกว่านี้นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องใช้ถนนมาก อันนี้เนี่ยผมเน้นขับขี่ถึงสุดกำลังเครื่องยนต์ไม่เน้นเค้นมากนะครับ ในส่วนของอัตราบริโภคน้ำมัน ผมทดสอบขับขี่นะครับ ความเร็วอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นระยะทางนานนะครับ เรียกว่าขี่แช่ความเร็วนี้ไว้เลย แล้วก็มีช่วงรถติดเล็กน้อย ขับซอกแซกในเมืองเนี่ย ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าขับอัดๆนะครับ จะได้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร อาจจะไม่ได้ดูประหยัดมากเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยขับขี่แบบคนปกติทั่วไป ไม่ได้ใช้ความเร็วสูงมาก หรือว่าแช่ความเร็วเป็นระยะเวลานานเนี่ย ผมบอกไว้เลยว่าเลข ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมีให้เห็นแน่นอนครับ ในส่วนของระบบเบรกและช่วงล่างเวลาขับขี่จริงนะครับ ขอเริ่มที่ระบบเบรกกันเลย ต้องยอมรับตามตรงว่าเบรกตัวนี้เนี่ยผมใช้แล้วค่อนข้างที่จะต้องปรับตัวให้ชินแล้วก็เผื่อระยะเยอะ คือเบรกเนี่ยกำไปแล้วค่อนข้างนิ่มนะครับ แต่ว่าพอถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยต้องออกแรงบีบเบรกเยอะ ด้านหน้าที่เป็นดิสเบรกกับด้านหลังที่เป็นดรัมเบรกเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีระบบ combine brake มาแล้ว แต่ว่าก็ต้องออกแรงบีบค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเกิดว่าจะให้อยู่จริงๆ นิ้วเดียวเนี่ยข้างละนิ้วอาจจะเอาไม่อยู่อาจจะต้องใช้ถึง สอง นิ้วด้วยกัน และยางตัวนี้ครับช่วงล่างเนี่ยค่อนข้างเป็นยางที่มีความลื่นเล็กน้อย ยาง ไอ อาร์ ซี ตัวนี้เนี่ยผมลองขับในซอยนะครับที่มีพื้นผิวเนี่ยค่อนข้างที่จะลื่น แม้ว่าเบรกหน้าจะไม่ได้จิกมาก แต่ก็ล้อล็อกเหมือนกันแล้วก็สไลด์ไปเล็กน้อยแต่ว่ายังไม่ล้มนะครับเพราะว่าใช้ความเร็วไม่สูง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเอายางตัวนี้นะครับไปขับขี่ในชีวิตประจำวัน เจอถนนเปียกถนนลื่นอะไรเนี่ยก็ต้องระวังให้ดีนะครับ ในส่วนของช่วงล่างเนี่ยทั้งด้านหน้าและด้านหลังต้องบอกว่าเป็นช่วงล่างที่ไม่แข็งกระด้าง แต่ว่าซับแรงได้ค่อนข้างที่จะไม่ดีเท่าที่ควร ใช้คำว่าแบบนี้แล้วกัน เป็นช่วงล่างที่เหมาะกับใช้งานทั่วไปธรรมดานะครับ ไม่ได้เน้น performance หรืออะไรมาก ตัวผมเนี่ยน้ำหนักคนเดียวอยู่ที่ไม่เกิน หกสิบ กิโล ขับขี่คนเดียวก็ถือว่าปานกลางครับ เน้นใช้งานไม่เน้นซิ่งอะไรมากมาย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเริ่มมีคนซ้อนหรือว่ามีสัมภาระเนี่ยต้องบอกตามตรงว่า ช่วงล่างด้านหลังครับ เวลาที่มันกระแทกหรือว่าตกหลุมเนี่ยมันจะลงไปแรงแล้วก็ค่อนข้างกระแทกเล็กน้อย แต่ถ้าขับขี่คนเดียวไม่มีปัญหาครับ ถือว่าสบายมากๆสำหรับใครที่จะนำรถคันนี้ไปแต่งซิ่งแต่งแรงนะครับ ไล่ข้างขูดชามอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมอยากแนะนำนะฮะให้เปลี่ยนในส่วนของช่วงล่างแล้วก็ระบบเบรกด้วย เพื่อที่เวลาขับขี่ในความเร็วสูงเนี่ยจะได้มีความมั่นใจมากขึ้น เพราะว่าคันนี้เนี่ยผมลองขับขี่ในทางไกลๆนะครับ แล้วก็ถนนที่เป็นลอนคลื่น เหมือนกับถนนที่มีรถบรรทุกวิ่งผ่านเนี่ย อยากจะเตือนคุณผู้ชมไว้ครับก็คือด้านหน้าครับมันค่อนข้างที่จะไว เพราะฉะนั้นเวลาเราขับเนี่ยเราต้องประคองแฮนด์ไว้ให้ดีนะครับ ถ้าเกิดขยับเล็กน้อยหรือว่าตกหลุมแรงๆเนี่ยมันอาจจะสะบัดได้ครับผม และสำหรับใครที่ขับขี่ในเมืองนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่มีมิติที่ควบคุมได้ง่ายครับ มุดเนี่ยคล่องตัวมากๆ กระจกตัวนี้ที่เห็นเนี่ยไม่ได้กว้างอะไรมากนะครับ เวลาขับขี่ในเมืองก็ถือว่ามุดช่องการจราจรได้สบายครับ เรามาเปรียบเทียบกับคู่แข่งที่ใกล้เคียงของเขามากๆเลยก็คือ Yamaha Grand Filano Hybrid ตัวนั้นนะครับ Honda Lead เนี่ยมีราคาอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น บาท ส่วน Yamaha Grand Filano นะครับเริ่มต้นอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาท และไปจบรุ่นท็อปที่ประมาณ เจ็ดหมื่น บาท ถามว่าได้อะไรดีกว่าบ้าง ในรุ่นเริ่มต้นครับของ Yamaha เนี่ยได้ใกล้เคียงกันก็คือกุญแจอาจจะเป็นกุญแจธรรมดา พร้อมกับระบบ Combine Brake ส่วนในรุ่นท็อปครับจะได้ระบบกุญแจ Smart Key เหมือนกัน แต่โดดเด่นกว่าด้วยระบบเบรกแบบ เอ บี เอส จุดเด่นของเจ้า Honda Lead ที่เหนือกว่า Yamaha นะครับ อย่างแรกเลยก็คือราคาครับ แน่นอนถูกกว่าประมาณ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท แล้วแต่คุณผู้ชมจะชอบใจเลย อย่างที่สองครับคือช่องเก็บของเนี่ยตัวนี้ สามสิบเจ็ด ลิตร แต่ว่า Filano เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ลิตรเท่านั้น ตัวนี้ก็เก็บของได้มากกว่า และถ้าหลายคนสงสัยว่า Yamaha Grand Filano แพงกว่าต้องเกือบ หนึ่งหมื่น บาท มีอะไรดีกว่าบ้าง อย่างแรกครับคือในส่วนของระบบเบรกอย่างที่บอกไปว่ามีเบรก เอ บี เอส ตัวนี้เนี่ยหรือว่ารถอื่นๆทั่วไปที่ไม่มีเนี่ยถ้าขับในพื้นผิวที่ลื่นเนี่ยยังไงเบรกแล้วล้อก็ล็อกครับ ค่อนข้างที่จะอันตราย ผมว่าตัวนั้นมีรุ่น เอ บี เอส ให้เลือกเนี่ยค่อนข้างดีกว่า อีกอย่างหนึ่งครับคือที่เก็บของใต้เบาะ แม้ว่าตัวนั้นจะเล็กกว่า แต่ว่าภายในเนี่ยจะมีไฟแบบ แอล อี ดี ส่องสว่างมาให้ และอย่างสุดท้ายครับ Yamaha Grand Filano เนี่ยมีจุดเติมน้ำมันอยู่ทางฝั่งซ้ายเยื้องมา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยแขวนของไว้ตรงนี้ใช่ไหม เราก็สามารถเติมน้ำมันได้เลย ไม่ต้องหยิบออก แต่ Honda Lead ครับ ถ้าเกิดว่าจะเติมน้ำมันเนี่ย ฝาถังน้ำมันอยู่บริเวณตรงนี้ทำให้ถ้าเราแขวนของเนี่ยก็จะต้องหยิบของออกก่อนนั่นเองครับ อีกรุ่นหนึ่งครับก็คือ Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ต้องบอกว่าในเรื่องของความประหยัดน้ำมัน ไม่ว่าจะเป็น Honda Lead Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หรือว่า Yamaha Grand Filano ที่พูดไปเมื่อตะกี้นะครับมีความประหยัดน้ำมันที่ใกล้เคียงกัน เรามาดูในส่วนของ Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กันบ้าง ตัวนั้นเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ธรรมดาอยู่นะครับ อี เอส พี ยังไม่มี Plus แต่ว่าจุดที่ด้อยกว่า Honda Lead ชัดเจนเลยก็คือที่เก็บของใต้เบาะของคลิกเนี่ยค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ มีเฉพาะอยู่บริเวณด้านหน้าเท่านั้น แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นการเติมน้ำมัน ซึ่งคลิกเนี่ยจะทำได้ไม่สะดวกเท่า Honda Lead แล้วกัน จะต้องเปิดเบาะขนของออกก่อน ถ้าเกิดว่ามีของวางอยู่ด้านหลัง แต่ Honda Lead เนี่ยเติมได้จากทางด้านหน้าเลยสะดวกกว่าเยอะครับ แถมให้อีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ บางคนอาจจะบอกว่าแม้ว่าจะเป็นรถคนละประเภทกัน แต่ว่าด้วย range ราคาที่ใกล้เคียงกันนะครับ อาจจะบอกไว้เป็นข้อมูล ที่มีราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทในรุ่นท็อปนะครับ ได้อะไรบ้าง ข้อดีของ Wave อย่างที่ทุกคนรู้กันเลยก็คืออย่างแรกความประหยัดน้ำมันนะครับ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อลิตร แล้วแต่ว่าคุณเป็นคนขับขี่แบบไหน ถ้าเน้นความประหยัดน้ำมันความคุ้มค่า ซ่อมง่ายมีอะไหล่แน่นอนเนี่ยก็ไปที่ Wave ได้เลย แต่มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันครับแซวเล็กๆก็คือไฟหน้ากับไฟท้ายคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ว่าจุดที่ Honda Lead โดดเด่นกว่าชัดเจน แน่นอนก็คือเรื่องของความง่ายในการขับขี่ เป็นรถแบบ automatic พักเท้าเรียบนะครับ ขึ้นก็ง่าย ขับขี่ก็ง่าย ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ และที่เด่นที่สุดก็คือที่เก็บของใต้เบาะใหญ่กว่ามากๆนะครับ สามารถเก็บหมวกแบบเต็มใบก็ได้ แล้วก็ยังเหลือพื้นที่เก็บหมวกอีกใบได้ด้วย ส่วน Wave หนึ่งร้อยสิบห้าเนี่ย หมวกแบบเต็มใบบางรุ่นก็ไม่สามารถใส่ได้นะครับ แบบปิดคาง เอาไว้เป็นข้อมูลให้คุณผู้ชมได้พิจารณากันครับ เรามาสรุปข้อดีของเจ้า Honda Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวใหม่คันนี้กันเล็กน้อย อย่างแรกเลยก็คือตัวเบาะเนี่ยทั้งกว้างพอดีแล้วก็ยาวพอดี แล้วก็นิ่มนั่งสบายมากๆ ขับขี่ทางไกลเนี่ยไม่เมื่อยเลยนะครับ ข้อที่สองคือจุดเด่นของเขาครับ ที่เก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ สามสิบเจ็ด ลิตร เก็บหมวกได้ถึง สอง ใบ หรือว่าสามารถใส่สัมภาระเนี่ยเรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในคลาส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เลย ใช้งานสะดวกมากๆ อย่างที่สามครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ตัวใหม่ตัวนี้ ให้อัตราเร่งที่ดีในช่วงกลางนะครับ หกสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ดีมากๆ แถมยังมีความประหยัดน้ำมันด้วยครับ ข้อต่อไปคือแบกหลังด้านซ้ายครับ มีขนาดที่ใหญ่จับถนัด ที่สำคัญเลยเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมต้องการไปติดกล่องด้านหลังนะครับ ก็คือซื้อกล่องมาติดได้เลย ไม่ต้องหาแหลกมาเพิ่ม และข้อสุดท้ายครับ แถมให้คือ Honda Lead คันนี้เนี่ย ปัจจุบันก็มีวัยรุ่นนำไปแต่งมากมาย ไม่ว่าจะแต่งสวยงาม แต่งสมรรถนะเครื่องยนต์ ก็สามารถหาของแต่งแล้วก็ร้านแต่งได้ไม่ยากเลยครับ มีข้อดีแล้วก็ต้องมีข้อเสียกันนะครับ ถือว่าเป็นการบอกให้คุณผู้ชมรับรู้ก่อนซื้อไปใช้งาน ข้อแรกครับคือเรื่องของงานประกอบเนี่ย สัมผัสในทุกจุดนะครับ จะค่อนข้างมีการประกอบที่ไม่เนียน แล้วก็มีเสียง เอียดอาร์ต ลั่นค่อนข้างเยอะทั้งคันเลย ด้านหน้าด้านหลังชุดคอนโซล แม้กระทั่งตัวข้างเนี่ยยังมีเสียงเลย ก็บอกไว้เป็นข้อมูลให้คุณผู้ชมเอาไว้ตัดสินใจเองครับ เพราะว่า Honda รุ่นอื่นที่ประกอบในประเทศไทยเนี่ย ผมลองขับขี่แล้วมันไม่มีเสียงแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องแจ้งไว้ให้ทราบ ข้อที่สองครับ ในส่วนของ ระบบเบรกและช่วงล่าง อย่างที่บอกไปว่าเบรกตัวนี้เนี่ยไม่มี เอ บี เอส มาให้ด้วย ผมว่าถ้าเพิ่มรุ่น เอ บี เอส มาก็จะปลอดภัยมากขึ้น แล้วในรุ่นที่ผมขับขี่เนี่ยเบรกค่อนข้างที่จะใช้แรงเบรกเยอะเพื่อที่จะเอาให้อยู่นะครับผม ก็ใครซื้อไปแต่งแต่งระบบเบรกด้วยก็ดี และช่วงล่างตัวนี้ครับ ด้วยความที่ล้อหลังก็ขนาดแค่ สิบ นิ้วไม่ใหญ่มาก รวมกับฐานล้อแค่ หนึ่งพันสองร้อย กว่าๆเอง ค่อนข้างสั้น ถ้าขับขี่ทางไกลเนี่ยก็ต้องระมัดระวังให้ดี เพราะว่าด้านหน้าค่อนข้างที่จะเบา ต้องประคองแฮนด์ให้ดีครับ ถ้าตกหลุมอาจจะมีสะบัดกันได้ อย่างที่สามครับ เรื่องของการเติมน้ำมัน แม้ว่าจะเติมน้ำมันสะดวกสบายไม่ต้องเปิดเบาะแล้ว แต่ว่าบริเวณถังน้ำมันเนี่ยมันอยู่ตำแหน่งเดียวกับที่แขวนของด้านหน้าครับ ใครแขวนสัมภาระด้านหน้าก็ต้องยกออกก่อนที่จะเติมน้ำมันครับ และข้อสุดท้ายข้อสี่แถมให้ก็คือ ไม่มีสตาร์ทเท้าครับผม ถ้าเกิดว่าแบตหมดเนี่ยก็ตัวใครตัวมันดูแลกันเองนะครับผม สรุปแล้ว Honda Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เครื่อง eSP Plus ตัวใหม่นี้เป็นอย่างไรบ้าง ในส่วนของการใช้งานทั่วไปครับ ผมว่าเป็นรถที่คุ้มค่าคุ้มราคาและใช้งานได้ดีมากๆ ช่องเก็บของด้านหน้ามีฝาปิดมาให้ ด้านในก็มีจุดจ่ายไฟ ยู เอส บี Type A มาให้ ชาร์จโทรศัพท์ได้เลยสบายๆ ที่เติมน้ำมันอยู่ตรงนี้เนี่ย ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยได้แขวนของอะไรมากอยู่แล้วนะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปจ่ายกับข้าวมาพอดี ก็สามารถเติมน้ำมันได้ง่ายมากๆเลย เติมตรงนี้ก็สะดวกสบายกว่าเติมใต้เบาะเยอะ และในส่วนของที่เก็บของใต้เบาะครับ ใหญ่ที่สุดในคลาส สามสิบเจ็ด ลิตร ใส่อะไรได้คุณผู้ชม ใส่เข้าไปเลย มีพื้นที่เหลือแน่นอนครับ โดยรวมเรียกว่าเป็นรถที่เน้นใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดีมากๆครับ ในส่วนของสมรรถนะการขับขี่นะครับ ต้องยกความดีความชอบให้กับเครื่องยนต์ eSP Plus ตัวนี้เลย ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่ให้อัตราเร่งที่ดีนะครับ โดยเฉพาะความเร็วช่วงกลาง หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เนี่ย เร่งแซงได้ทันใจไม่ต้องเผื่อไม่ต้องลุ้นนะครับ แถมยังมากับความประหยัดน้ำมันที่ดีอีกด้วย แต่ว่าต้องบอกตามตรงว่าเครื่องเดิมๆ ความเร็วที่ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยค่อนข้างที่จะช้าแล้ว โดยส่วนตัวผมเนี่ยขับขี่สบายๆ ทางไกลๆนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบ ประมาณนี้ แต่เครื่องยนต์ตัวนี้ครับ อย่างที่บอกไป ปัจจุบันนี้เนี่ยมีสูตรของแต่งมากมาย จะขูดชาม จะไล่เม็ด หรือว่าเป็นแบบสำเร็จรูปเลยเนี่ยก็มีมาให้ ใครที่ชอบแต่งเนี่ยก็ไม่ได้เลยนะครับผม แต่มีข้อสังเกตเล็กน้อยในส่วนของสมรรถนะก็คือระบบเบรกที่ค่อนข้างจะมีระยะฟรีเยอะ แล้วก็เบรกได้ไม่มั่นใจเท่าที่ควร ส่วนช่วงล่างเนี่ยด้วยความที่ฐานล้อสั้นนะครับ แล้วก็ซับแรงได้ค่อนข้างที่จะไม่ดี ตกหลุมหรือว่ามีเนินเนี่ยค่อนข้างที่จะส่าย หรือว่ากระแทกค่อนข้างเยอะ เวลาขับขี่ในความเร็วสูงเนี่ยก็ต้องระมัดระวังกันด้วยครับ และข้อควรรู้เล็กน้อยสำหรับเจ้า Honda Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวนี้ อย่างแรกก็คือที่เติมน้ำมันเนี่ย เวลาเติมกะน้ำมันดีๆ ดูจากจอดิจิตอลได้เลยว่าเหลือกี่ขีดก็เติมจำนวนลิตรเท่านั้นเลยนะครับ ไม่เช่นนั้นอาจจะหกได้ และอย่างสุดท้ายนะครับก็คืองานประกอบอย่างที่บอกไปว่าค่อนข้างไม่เนียนเล็กน้อย แต่ใครที่ไม่ได้ซีเรียสตรงนี้เนี่ยก็ใช้งานได้เลย เพราะว่าเจ้ารถคันนี้ครับเป็นรถที่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดี ประหยัดน้ำมัน มีอรรถประโยชน์ ชาร์จแบตได้เก็บของได้เยอะ โดยรวมแล้วเนี่ยผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเหมาะกับการใช้งานมากๆ และสำหรับวันนี้ครับ นายคาไทยก็ต้องลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ ในรุ่นถัดไป อยากให้ผมและทีมงานนำรถรุ่นไหนมารีวิว หรือมีข้อแนะนำติชมอะไร ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย และสุดท้ายครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนได้นะครับผม ในวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ